สบายดีเด้อพี่น้อง กำฮอดบ้านน้ำพุ มาหมากแงวพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งดกอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้ หมากลิ้นจี่ ป๊าดโถพี่น้อง หมากลิ้นจี่น้อย ใส่เบิ่งใกล้ๆ อีก ป๊าดโต แดงจึ่งขึ่งเลยพี่น้อง ดกอีหลี ป๊าดโถ ดกอีหลี ดกๆ พี่น้อง ตอนนี้บ่าวคงเพิ่นกำลังขึ้นพี่น้อง บ่าวลาวบ่าวคงเพิ่นกำลังขึ้น เพิ่นกำลังขึ้นสูงอีหลี ต้นสูงพี่น้อง มากันสี่คนพี่น้อง
อ้ายมาสี่คน
อ้ายมาสี่คน มีพรานเจ็บ อ้ายโยนมา ถ้าฮับพี่น้อง โอ้ย ตาย พี่น้อง งามอีหลีนี่ เอาของเราขึ้นสูงอีหลี เก่งอีหลีพุ้น
ขึ้นมาฮอดนี่สั่นแล้วบัด
สั่นแล้ว บ่สั่นก็ขึ้นฮอด ก็ขึ้นฮอดนั่นได้นะ บ่สั่นเขานะ
เดี๋ยวลงแบบสูงเลย
เออ สูงมันยังขึ้นได้นี่บ่ได้นะ ถ้าขึ้นนี่ขึ้น คัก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 
เอาไปอีก เอา เอา เอา
ประมาณ โอ้ หลายโลเติบได้ หมากลิ้นจี่ลาวพี่น้อง แซ่บ เออ มันหวานบ่ ไปเอาหมากอันหมากยัง หมากอันนี้หมากข้าวแลนไหนเนาะ ยังหมากไผ่เนาะวันนี้นะ ไปเอาหมากไฟต่ออยู่ดงบาดนี้พี่น้องเอ้ย หมากไฟนะมันสิหวาน อันลิ้นจี่อันนี้มันก็หวานตาตีบ
หวานคนละแบบ
หวานคนละแบบ แบบหนึ่งตาตีบ แบบหนึ่งตาโตขึ้น เออ ส่วงนั้นหวานเราได้แต่นะ
ไปต้องแก้ๆ แล้วก็
ไปต่อพี่น้อง บาดนี้ไปพ้อกันอยู่พู้น
เนาะ
ต้นหมาก หมากต้นนั้นก็ลิ้นจี่อีก กำลังฮอดดงพี่น้องเอ้ย มาเอาหมากยังบาดนี้นะ หมากไผ่บ่ มาเที่ยวดงพี่น้องเอ้ย มาเอาหมากลองกอง บ่าวคงละพาเลาะ บ่าวคงบ่าวลาวบ่ มันพาเลาะพี่น้อง เบิ่งสิหน่อย ให้เบิ่งทางดงพี่น้องเอ้ย เบิ่งทางมาพี่น้อง ทางเข้ามาป่านะ ป่า เป็นแต่ตีนแต่ดินเลย วิดหลังดินล่ะเป็น ตัวพี่น้อง
หวานอยู่บ่
ว้า บ่ทันสุกคักบ่
หวานนะคุณ
ซิมดู ซิมดู ดกกว่านี้พี่ ป๊าดโต ป๊าดพี่ แต่ดินขึ้น ตัวนั้นดกกว่านี้วะ
บ่ ตัวนั้นหวานกว่านี้
หวานกว่านี้
ตัวเรากินน่ะเด้
เออ อันนั้นมันทันได้สุกคักนี่
กินเบิ่งมัน
ป๊าด ตัวนี้ เห็นปะ โอ้ย
เอาลายบ่ได้
ทั้งเทิงอีกโอ้ยหมากลองกองพี่น้อง ดกอีหลี
เฮ้ยมาทางหลังเป็นหน่อย มันเป็นลำลา
นี่ ต้นทำพี่แข้งก็เป็น บ่เคยเห็น บ่เคยเห็นจักเทื่อ <laughs> บ่เคยเห็นแน่นี่นะ
ไปเบิ่งโก้งอ่ะทีมงามเลย
บ่ ไปเบิ่งต้นไม้ซะพี่น้อง ไปหาต้นไม้อีก ไปเบิ่งต้นไม้อีกซะก่อน ต้นนี้มันหลายโพด เอาบ่ไหว โอ้ เบิ่งทางไปกันเลย ลอดฮั้วลอดดง
กินเป็นได้มาเนี่ย มีไม้กินเป็นได้นี่
เออ มาเนี่ยนะ ดกพี่น้อง ดก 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 หมากลองกอง หมากลิ้นจี่ มาเบิ่งหมากลิ้นจี่พี่น้องเนี่ย
มากินเป็นได้หมาก
แซ่บบ่
หมากป่ากระแทะ
ผลไม้ป่า โอ้ อุดมสมบูรณ์ เอามันสุกได้นี่เนาะ
สุกแล้ว
หวานบ่ได้ล่ะ
มีกินอีกแล้ว
บ่เคยกินจังได๋ มันกินเข้าไปโป่งปีกของมันผัดสิบินหนีปลาหมู่บ่ได้เด้ เออ คันบ่เคยกินน่ะจะน้ำแม่งอันนี้เนาะ
เพิ่นสิขึ้นเอาหมากเนี่ยวะ สลองกองบ่
หมากสะลองกอง สะแลงแกง
เพิ่นบืนขึ้นไปแล้วพอ หมากมันสิอยู่เทิงพอ
มาเบิ่งนำกันได้อพี่น้อง
เฮ้ย พี่
บ่เคยเห็นอันนี้ ได้กระสอบแน่
กระสอบ กระสอบนี่เพิ่นนะ
กระสอบมาแน่ เอาหมดนี่ก็ได้พี่เนาะ
ได้ ได้ ไปแทรก ไปแทรกโลด บ่ได้สูงดอก ต่ำๆก็มี มันหักเขาเอาเบิดเนาะ ยังแต่ยิงอยู่เทิงหน่อยหนึ่ง
สอบสองสอบก็ได้นี่ ปาด บ่เคยเห็น
เอาไปตดดิบ่ <laughs>
เอาแค่ง่าเดียวนี่ก็เต็มกระสอบ จะเอาเมือบ่ได้
หลายคนแล้วเนาะ
ที่งานให้ล้างเจ้านี่เขาว่าสู้คักแหละ
เอาตัวนี้ก่อน พวกมันงามเนี่ย
เอามาฝาก นี่นะ สี่ห้า
อาจารย์ก็บ่มาซะ ไปฝากคนจอยนี่
แนวออกก้อนกระสอบมันสิเต็ง
เป็นไงวะ
ทางก็ได้เครื่องกระสอบบ่ ได้เครื่องแล้วบ่ล่ะ
ย่างย่าง
เออ
เอาหยับขึ้นมาอีก
ระวังเด้อ ถือเกิบนะ
งามันก็คือเหนียวอยู่
<laughs> เหนียวอยู่ ยันมันมื่นนะดอก
มันเหนียวได้
เนาะ บ่พิการย้อนที่ทาง
<laughs>
บ่พิการแต่มันสิได้บาดแผล มันทะลุออกมา
หาเอาเลยแหละเอาแบบนั้นโลดไปแซงไปแซง
โอ้คักกับได้นี่ครั้งแรกได้มาเอาหมากอันนี้นะ
ครั้งแรกบ่
ครั้งแรกบ่เคย
สองเฮา
เจ้ยพี่น้องต้นนี่ให้นายพรานเจ้ยเป็นผู้เก็บ
บ่ได้ยากไง
บ่ได้ยากบ่ได้ขึ้นเลยนี่ อยู่ขี้ดินก็มีพี่น้อง
เออ
แปะขี้ดินก็มีนี่นี่นี่ปุ้ย
บ่ได้
ผลไม้ป่าปิดมือเดียว ตีทงมือเดียวก็ได้ โอ้ยหลายเลยพี่น้อง ไปเข้ามาเบิ่งกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อพี่น้องกดติดตามให้แน่ หมอบ้านนอกพี่น้องมากับนายพรานเจ้ยเนี่ยหลาย เบาคงเบาลาวเบาอีหยังมาหมดพี่น้องขาดแต่สาวจอยมื้อนี้ สาวจอยเพิ่นมีเวียกเพิ่นบ่มา เก็บเอาเก็บเอาเนาะ
ยากยัง
หลายพี่น้องเอ้ย บ่เคยเห็นบ่เคยเข้าป่ามื้อนี้ ว่างๆวันอาทิตย์ก็เลย พากันมาลุยป่าลุยดง หาหมากไม้พี่น้อง โอ้ยแต่เสียงเออโลด มันคือดกแห้งแต่เนาะ อยากได้เด้อยากได้พันธุ์มันได้ไปปลูกเด้ ข้าวยังมันไปปลูกวะ ข้าวหมากมันนี่บ่ได้ข้าวยังไปปลูกเนาะ
จังเลยมันเป็นเองมันตัว
หมากหาวมันต้องเอาหมากมันนี่แหละไปปลูกคิดว่า
ตีบ้างหมดนะฮะ
ใช่ เออแมน ต้นน้อยๆพี่น้องนี่เบิ่งดูนี่ต้นน้อยๆสำแขนนี่พี่น้องนี่กามกระหุ่มนี่แต่ว่ามันดกอีหลีนั่นน่ะ เอ้ยพี่น้อง พี่ ลาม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 และลามขึ้นมาเทิงพี่น้อง ชิมก่อนชิมหมากนี่หวานมันบ่หวาน
ซีมันจนอิ่ม
อ่ะ
แป๊บ จะเอากระลุมก่อน
หวานพี่น้อง หวานแห้งอีหลีได้บ่ได้ตัวได้พี่น้องเอ้ย
ก็มันต่ำนะนี่
เจ้าได้นั่งบ่เจ้าได้ก้ม บ่หาแต่ขึ้น โอ้ย ไอ้สะจอยมาเด้เนาะ มันความมันดกขนาดเนาะต้นทำแขน สูจะสิเต็มกระสอบเลยพี่น้อง เฮ้ย สิยืนคือโอ้ต้นนี่หวานแห้งเลย ถ้าสิปิดเอาแบบใดผัวมันก็เนาะ ดกอะไรพี่น้องเอ้ย อยู่ป่าอยู่ดงมื้อนี้พี่น้องเข้าป่าเข้าดงหากินหมากไม้หมากตอกเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง หวานเลย ลงสูงเลยโอ้ย
พอแล้ว เอาอยู่บ่
<laughs> สะออน สะออนมันหลายพี่น้อง
มันอยู่เฮือนเฮาส่ำนี้ หัวแพงไปแพงเนาะ
หัว ให้มันสุกก่อนบ่ ให้มันสุกกว่านี้ก่อน ไป พอ
นั่นน่ะ ต้นนั่นน่ะ ให้มันเป็นซะได้
เออ ส่ำโปรตีนนี่เนาะ
ตีนก็เป็น
ตัวแถวน่ะเป็นหยังซั่น
จักเครือหมากหยังเด้อ
ปลาพ่อพี่น้องเอ้ย บัดนี้ได้หลายแล้ว
หาอีกแล้วมึงดู
ไปสองสอบ สามสอบพี่น้อง
บ่จักหมากแดง บ่จักหมากเหลือง
เข้าป่าเข้าดงพี่น้องเอ้ย คักอีหลี
อิ่มไปซีมมาก็จนอิ่ม
จนอิ่ม ไปพี่น้องเอ้ย เมือบาดนี้ได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ย พ้อกันอยู่บ้านบัดนี้พี่น้องเอ้ย พอแล้ว ได้หลายสอบแล้วพี่น้องเอ้ย บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ ไปพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง